ครับ สวัสดีครับ อันนี้ samsung ครับ samsung รุ่นนี้ยอดฮิตกันมาก เอ หนึ่ง ศูนย์ เอ สอง ศูนย์ เอ สาม ศูนย์ เอ ห้า ศูนย์ ก็ยังมี แล้วก็ติดหลักๆเลยครับ ตัวนี้เวลาใช้งานทีนึงต้องดัน ต้องดัน ดัน ดัน แล้วดันอีกบางที ดันไม่ลง ดันไม่ไปก็ยุ่งยากครับ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนจากการที่เราจะต้องดันให้มากดแค่ติ๊กติ๊กติ๊ก มันจะใช้งานง่ายกว่า วิธีการเปลี่ยนครับ อันดับแรกเลยครับ ไปที่เมนูการตั้งค่าครับ อ่า เมนูการตั้งค่านะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า เข้ามาตั้งค่าเสร็จปุ๊บ เลื่อนหาคำว่าจอภาพครับ จอภาพ พอจอภาพเสร็จปุ๊บ เลื่อนขึ้นมา เจอนี่ครับ แถบการนำทาง กดเข้าไปครับ อ่ะ เจอแล้วครับ ตรงนี้ครับ ปุ่มการนำทาง ท่าทางเต็มหน้าจอ เลือกเอาจะเอาไปไหน อ่ะ เราใช้แบบนี้ครับ เราจะต้องการเปลี่ยนมาใช้แบบนี้ แบบกดเอาจะเป็นชุดนี้ แค่นี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย อ่ะ ตรงนี้ขึ้นแล้วครับ อ่ะ ดูใหม่นะครับ อันนี้ขึ้นแล้วครับ จากที่ดันดันขึ้น ตรงนี้ เนี่ยฮะ ดันขึ้น เปลี่ยนจากตรงนี้ก็จะเป็นลูกศรละ ใช้งานง่ายกว่าครับ แค่กดแค่นั้นเอง ติ๊กติ๊ก แค่นี้เอง เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ